สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ก็มาที่เศร้าแฮ
แมนบ่พ่อตอนนี้สิเที่ยงแล้วที่พ่อ
แม่นบอก โอ้ยผม บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเว้ย
ว่าแล้วมันสั่งเสือ
ยังเที่ยวอยู่บ่พ่อเดี๋ยวนี้
เอ้าบ่ทันได้ไปไสเด้บ่ทันได้ไปเลย
โอ้ยเห็นทะเลไปเหรอพ่อ
ยังอยู่เป็นคนอยู่
โอ้ย
จักสิไปไสเนาะ บ่ได้ไปทะเลก็บ่ได้ไปมันร้อนหลายนอนอยู่ในบ้านเขานี่ล่ะ
ไปที่ โอ้ยน้องเฮ้อไปฮอดหมองแล้วยังบ่เห็นทะเลอยู่วันนี้
บ่อยากเบิ่งมันดอกทะเลมันร้อน
<laughs>
เหลื่อมตา
โอ้จ้าจ้า
มันแดดแห้ง อยู่ในหมู่บ้านก็ยังแดดบ่ให้บ่แห้งล่ะ
จ้าพ่อ
เวลาวันอาทิตย์จังสิเมื่อ
โอ้
วันอาทิตย์ก็เดินทาง
จ้า
และไปพ้อกันอยู่บนบุรพานี่
จ้าพ่อ
เดี๋ยวว่า เป็นไดเลยเขาบ่ว่าหัน
เข้าล่างทั้งสองล่างเลยพ่อ
โอ้เขาสองตัวเลย
เข้าเลขล่าง6ตัว55แล้วก็2442เลขล่าง4ตัวค่ะ
โอ้ไข่เตือนเนาะ
จ้าพ่อ
ในสองคู่นี่ก็โอเคแล้ว
แมนจ้า
อย่าไปเอาหลาได้เถอะ เดี๋ยวผู้อื่นเขาอิจฉา
จ้า
<laughs> คุยทันทีเลยดิ <laughs> โจที่เขาค้างเงื่อนจังเสียนโคเรียนโจเรียนเขาค้างเราเสียนกลางโบราณว่า
จ้าพ่อ
นั่นแหละค่อยๆเอาค่อยๆกินค่อยๆไป
แมนจ้า
บุญบ้านเฮาค่อยเล่นค่อยกิน นะเขามีอะไรให้กินก็กินอย่าไปเถียงเขาเนี่ย
จ้า
<laughs> วันนี้ ลาวเด่นวิ่งรูด
จ้าพ่อ
4 กับ 5
เด่นวิ่งรูดไปที่4กับ5ค่ะ
คิดว่าเลข4กับ5คงจะเหลือ
จ้าพ่อ
อันนี้กังวลหนาผมอยู่ที่นี้จะไหนบุ เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
จ้า
เฮ็ดไปตามสูตรนี่แหละ จับคู่
จ้าพ่อ
5 4
จับคู่มี54
6 6
66
6 2
62
7 5
75
8 5
85
9 5
95ค่ะ
6 คู่ 6 คู่ชู่ชื่น
จ้า
คุยกันดีนะสูเด้อคุยกันดีนะสูเด้อ อย่าพี่กันนะ ห้ามผิดกันเป็นขาด
จ้าพ่อ
ขี่เรือขวมโค้งก็จะผิดกันอยู่กลางโค้งแล้วห่วยตกน้ำเนี่ย
จ้า
บุญทานี่เนาะ
แม่นจ้า
<laughs> จับ4ตัวก่อน
จ้าพ่อ
9895
9895
9862
9862
895 3ตัว
3ตัวมี895ค่ะ
มี862
862
อ้าวกัน
จ้า
42 44 55
กันไปที่42 44 55ค่ะ
เอาตองไว้เนี่ยค่ามันเหลือ
จ้า
ค่ามันไปบ่เบิด
โอ้55นี่หลายรอบแล้วดิพ่อ
เอาค่ามันขึ้นบนได้จังได
โอ้
แม่นบ่
จ้าจ้า
มันมาอยู่ล่าง4ตัวบ่ที่แรกบ่
จ้าพ่อ
มันก็ถอยลงไป6ตัวบ่
จ้า
บัดเพื่อมันส่วนกันขึ้นบนนี่เฮ็ดจังได
<laughs> วันนี้ไปไสเลยติพ่อ
เอา สวยมันเมาแน่นอนบ่ได้เด้
จ้าจ้า
นั่นแหละ เพราะว่าคันเฮาหลงทางน่ะไปตัวที่บ่เด้
แม่นจ้าพ่อ
อย่าหลงทางมัน ไปจังไดเฮาก็นำไปจังซั่น
จ้า
คันมันสลัดหนีเฮาก็ตั้งหลักใหม่
จ้าพ่อ
ซั่นตัว อ้าวไปที่9เสียน
จ้า
88
88
98
98
08
08
87
87
97
97
07
07
86
86
96
96
06
06ค่ะ
เนี่ยสวยวันนี้9เสียนก็สวย
จ้าพ่อ
งามอยู่ เป็นตะเขาอยู่ดอก
อืม
เป็นตะมาให้ได้เงินอยู่ดอกแมลงก็ได้
จ้า
เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงอันตรายมันผ่านไปแล้ว
อืม
เราก็คงจะดวงดีมีโชค
จ้าพ่อ
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอกบ่ซื้อนี่เลขออกดีเว้ย
โอ้
บ่ซื้อเลยเด้
จ้าจ้า
บ่ซื้อเลย จังว่าต่อไปสิเศร้าซื้อเลขมันสิได้เศร้าซื้อเลขอีกน่ะ
โอ้ย
สิซื้อแต่ลอตเตอรี่น่ะพอได้ฟัง
จ้าพ่อ
พอบ่ซื้อมันเข้าดีไหม
อืม
2งวด3งวดมาเนาะ
จ้าพ่อ
ตั้งแต่พุ่นแต่51แต่74พุ่นเนาะ
จ้าจ้า
มันจะเข้ามาเรื่อยๆมันไข่ตัวละ นี่ล่ะซ้อมมึงก่อนมื้อนี้ก็สิบ่ซื้อลองเบิ่งมื้อนี้เอา
จ้าพ่อ
เพราะว่ามัน ให้มันเข้าอีกเบิ่งนะ
ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่มันเข้างวดนี่บ่ สิเศร้าซื้อนะเลขลาวนี่นะ
<laughs>
สิไปเล่นก็สิไปเล่นจะห้าน้อยพุ่นละ
จ้าพ่อ
ตัวละ10 บาท20 บาทพอได้ฟัง
จ้า
นั่นแหละ เอาบาทนี้ยังอีหยังบ่ทันให้
ยังอีหยังรถพามากกับบ่มี
บ่มีก็มีซ้ำนี่ล่ะเอาหน่อยๆนี่ล่ะมันจังบ่เสียเงินหลาย
ห้าน้อยกับบ่มีมันบ่พ่อ
ฮะ
ห้าน้อยกับบ่มีมันบ่มื้อนี่
ห้าน้อยมันก็บ่ได้เบิ่งสีเบิ่งบ่ได้
จ้า
ก็เลยคำนวณบ่ได้
ให้ FC เบิ่งเลขล็อกเก้าเสียนเอาเนาะพ่อเนาะ
เอาเก้าเสียนนี่ซื้อนี่ออกโลดนี่ถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงนี่
นั่น
ห้าน้อยมันต้องมาน่ะนี่เอา ตัวที่มันออกบ่อยคือเลขอะไรเดี๋ยวสิบอก
จ้า
86
มี86
97
86 97
นี่ล่ะตัวมันออกน้อยดูนั่น
โอ้
เผลอๆกับ88จังซี่มันก็ออกดู
จ้าพ่อ
98มันก็บ่ค่อยออกดอก08จังซี่มันออกดูเขาจะบอก
โอ้
88 08 97 86เนี่ยสี่คู่นี่เราลองซื้อเบิ่ง
จ้า
เพราะว่ามันสิได้เงินอยู่ดอก นั่นละ บ่ได้เว้าโดนบ่ได้ดอกเพราะบ่มีน้อย
จ้าพ่อ
อวยพรให้ซะก่อน
<laughs>
งวดหน้า งวดหน้าก็พ้อกันอยู่พุ่นละ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพุ่นละ
โอ้อันวันจันทร์สิได้น้อยอยู่เนาะพ่อเนาะเพราะว่าพ่อสิกลับวันอาทิตย์แม่นบ่
กลับไปถึงนั่นก็เย็นวันอาทิตย์
จ้า
รับรองว่าเต็มสูตร
โอ้ เอาเอา
ว่านี่เห็นส่องได้นอมันเถียงกันเนาะโอ้ยว่า เลขทำยังไงก็ไม่เข้ามา6-7 งวดแล้วจะทำยังไงคุณว่าเอา
จ้า
ชูที่เฮ็ดยังไงยาวหัวสุดแล้วก็เลยว่า
<laughs> โอ้
ให้ไป
ยเนาะ
ให้ไปก็เข้าแต่เลขวิ่งนะ
อ่า
เลขจับคู่ไม่เข้าสักทีเลยจะทำยังไงเศร้าซะบ่คุณว่าเอา เป็นนางหัวขวนซะ อ้าวเรื่องของไปของมันเนาะ
จ้าพ่อ
เขาก็บอกสู้กันฟังไปซะนะ
จ้า
สู้มือเขาก็บ่เข้าคือกันนะกันเฮาบ่เข้าก็ได้
แมนจ้า
กันเฮาเข้าเขาก็บ่เข้า กันเขาเข้าเฮาก็บ่เข้า แล้วแต่
จ้า
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา
แมนจ้า
แล้วแต่โชคชะตา แล้วแต่บุญเงินบุญทอง
จ้า
ถ้ามีบุญเงินบุญทองมีโชควาสนา มันก็ได้เงินมันจะไปไหน
ถูกต้องค่ะ
มันบ่แล่นหนีเขาดอก
จ้าพ่อ
เขาไม่แล่นหนีก็แล่นลัดหน้ามัน
จ้า
ก็ได้ของตัว อันนี้ที่บ่ได้เปิดห้างมาหลายมื้อละขาดรายได้ไปหลายมื้อละเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ละ
โอ้ยเสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยจังหวะ
แต่ว่าเฮ็ดจังใดเนาะมีธุระเด้
กันเปิด กันเปิดงานเปิดห้างยังพอสิได้เงินได้ทองใส่เนี่ย
จ้า
อันละอดเอาซะก่อน
จ้าพ่อ
เดี๋ยวกลับเมื่อก็ได้หาที่เก่ามาชาร์จไฟซะก่อน
แม่นจ้า
ขามันอ่อน
<laughs>
<laughs> ก็ต้องมาหาจานซะก่อน
จ้า
เมื่อก็จังลุย เมื่อหอดก็เดินนั่งเดินรถบาดนี่
จ้าพ่อ
ชาร์จไฟเต็มบ่เด้ อ้าวโอเค เดี๋ยวจะอวยพรให้ก่อน
จ้าพ่อ
FC ก็ได้เขามาเบิ่งก็ กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่บุญนำโชคนั่นเป็นหน้าเหี่ยว
<laughs>
<laughs> ซอยเหลือเพิ่นแหน่ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
จ้า
เพิ่นก็สิได้ซอยเฮาอยู่ดอกกันเพิ่นรวยก็ได้
จ้าพ่อ
เพิ่นบ่เป็นคนขี้เหนียวบ่ได้ดอก
นะ
บ่พึ่งพาอาศัยได้อยู่ดอก
จ้า
กดไลค์กดแชร์กันแน่ซอยกัน เพิ่นก็สิมีกำลังใจเด้ยิ้มเปื่อยๆเด้
จ้าพ่อ
หาเงินหาทองก็ได้หาแนวทางก็ได้ นั่นล่ะคันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้ ผู้ให้ก็ให้บ่ถึงเด้แต่บ่มีเพิ่น
จ้า
นะกดให้เพิ่นแหน่ไลค์แชร์ก็ได้บ่ได้เสียเงินดอก
จ้าพ่อ
และท้ายนี้ขออวยพรให้ FC แล้วก็เจ้าของช่อง จงมีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลเข้าซื้อเลขจะได้คอยถือมื้อแลง สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ